ก็กราบสวัสดีท่านสมาชิกท่านแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ได้จะมา test ลำกล้อง 12 มิลนะครับลำกล้อง 12 มิล แล้วก็ test นี่เป็นตัวเก็บเสียงนะครับของช่างอาทิตย์ ได้ส่งมาให้ผม test ดูนะครับผม ว่ามันโอเคไหมนะครับเรื่องการเก็บเสียงเรื่องกลุ่มกระสุนนะครับผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ test เก็บเสียงแล้วก็ลำกล้อง 12 มิลนะครับเป็นตัวทรงคล้ายๆ bullpup นะ ถ้าเอาไปเสริมท้ายนิดหน่อยก็น่าจะสวยนะครับตัวนี้ รูปทรงก็คงจะประมาณนี้นะครับผม ผมก็ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว ระยะนี้ผมจะขยับมาอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ ซูม ก็จะยิงเป็นปลากระป๋องเหมือนเดิมนะครับ ห้อยไว้ โอเค ก็เดี๋ยวจะเริ่มเทสจาก ซ้ายมาขวานะครับ สำหรับเก็บเสียงเงียบไหมจากที่ผมลองเทสยิงดูถือว่าพอใจนะครับสำหรับเสียงประมาณนี้ มันเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มนัดแรกกันเลย เฉียวไปนิดนึง <laughs> ลืมปิดวาล์วท้ายนะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เสียงโอเคเลยนะครับเสียงแบบ เสียงเพราะเลย นะ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ Facebook ของ ช่างอาทิตย์ไว้ให้แล้วกันนะครับใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ ก็ลองทักไปสอบถาม ช่างดูได้เลย เป็นกระป๋องกลางนะครับอีกกระป๋อง ใช้ได้เลยใช้ได้เลย มันจะยิงสบายใจกว่ากันค่อนข้างโอเคนะ มันไม่ลั่นอ่ะมันรีดนะครับรีดเสียง ให้แหลมขึ้น อีกกระป๋องนึงนะครับทางด้านขวา ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ซูมกลับแป๊บนึง โอเค ก็คงจะประมาณนี้นะครับที่มาเทส ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเก็บเสียง ความยาวของมัน ผมไม่มีไม้บรรทัดด้วยดิ ลืมเอาไม้บรรทัดมา ไม่รู้แกทำมากี่เซนนะครับ จากที่ผมกะ ก็น่าจะ20กว่าเซนนะ20กว่าเซน ประมาณ25เซนได้ไหมสูสีนะครับผม ลำกล้องตัวนี้ยาว80เซนนะครับผม ยาว80เซน ส่วนตัวนี้จะเป็นรังเพลิง25เซนนะครับท่อนิ้ว2นิ้ว2หนา 13.5 นะ ที่ผมใช้ประจำนะครับผมเป็นระบายอากาศเสียทางด้านล่างนะครับผม การใช้งานก็คือหยอดลูกปลายเปิดวาล์วก่อนใส่ลูกปลาย เป็นล็อกตัวล็อกท้าย ถ้าเกิดลูกมันหลวมสำหรับเจ้าลำตัวนี้ถ้าเกิดลูกมันหลวมมากมันจะไหลออกมาข้างล่างเลยก็คือทิ้งไปเลยนะครับมันจะหลวมเยอะ ถ้าเกิดลูกไหนพอดีหรือไม่หลวมนะครับมันก็จะล็อกให้นะครับ ก็เล่นสนุกเลยนะครับสำหรับจอยตัวนี้ใครที่ชอบลั่นๆหน่อยนึงก็โอเคนะครับ <laughs> ก็แนวบ้าพลังนิดนึงนะ ประมาณพวกลูก12มิลลูก16มิลนะแต่ผมไม่เคยเล่นนะ16มิล โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็มาเทสคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยิงแบบไม่ใส่เก็บเสียงดูนะกัน คือในโทรศัพท์มันจะไม่แตกต่างเท่าไหร่นะ มันจะไม่แตกต่างเท่าไหร่ เดี๋ยวถอดเก็บเสียงออกแล้วก็เทสยิงดูนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวมายิงกัน ยิงกระป๋องกลางเลยแล้วกัน อ๋อ เฮ้ยลืมปิดวาล์วท้ายอีกแล้ว <laughs> โอเคปิดเรียบร้อย โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมกลุ่มกระสุนก็โอเคนะ โอเคเดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็ฝากไว้นิดนึงนะครับใครที่มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดเช่นเคยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างวิดีโอนะครับผมเป็นไลน์เป็นเพจเป็นเบอร์โทรนะครับก็โทรมาทักทายปรึกษาสอบถามปัญหาอะไรได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ see you again next time ครับ bye.